นี่น้องผู้ชายคนนั้นอยู่ปีหนึ่งใช่ไหมคะ มีแฟนแล้วหรือยังเอ่ย
อ่า
โห น่ารักจริงๆเลยอะ
นี่ อย่าเอาแต่มุงผู้ชายสิ ช่วงนี้เป็นช่วงประเพณีชมรมละครนะ เพราะงั้นช่วยโฟกัสในการแสดงหน่อย
เอ๊ะ แต่โรงเรียนเราจะเป็นโรงเรียนหญิงล้วนจนจะเป็นปีแล้วนะ
ไม่ใช่เรื่องนั้นซะหน่อย
ถ้าเอาแต่พูดจาแบบนี้ทำไมผู้กำกับไม่ลองมาแสดงตัวอย่างให้ชมกันล่ะ
อืม ก็ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูเอง
ก็ ต้องแสดงแบบนี้
เอ่อภูมิกับครับ ผมคิดว่าฉากแบบนี้น่าจะเป็นฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงบังเอิญชนกันนะครับ
โอ้โอ้ หมอนี่มีทรวงอกที่แข็งแรงชะมัดแถมแผ่นหลังของหมอนี่ ยังแข็งอีก นี่น่ะเหรอ ผู้ชาย
อ๋อ ผู้กำกับขี้โกงนี่นา ฉันเองก็อยากทำอย่างนั้นบ้างด้วยอะ